วันนี้มาสนามยิงธนูนะครับ นี่เป็นธนูผมนะครับ มันหนืดมากนะครับ ดึงนะ72 ปอนด์ครับใครที่ยิงธนูครับก็รู้ว่าหนักจริง ๆ ครับ เป็นการออกกำลังกายที่ยอดเยี่ยมสำหรับกล้ามเนื้อนะครับ ยิ่งเป็นแผ่นหลังนะครับตอนที่เราดึงครับ นี่แหละคำถาม เราสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ไหม ถ้าเราไม่เล่นเวท นี่เป็นการออกกำลังกายที่สุดยอดมากเลยครับ เดี๋ยวจะกลับบ้านสร้างเป้าไว้ที่บ้านนะครับ ผมจะได้ยิงธนูที่บ้านออกกำลังกายและฝึกทักษะต่างๆ แล้วที่บ้านนะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังอีกครั้งนะครับ ว่าการเล่นเวทมันสำคัญมากน้อยแค่ไหนในการสร้างกล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็ weight training กับ body weight จริง ๆ แล้วเนี่ยมันต่างกันขนาดไหนครับ โอเค อย่างแรกนะครับที่เราต้องเข้าใจเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อนะครับ มันเกิดจากการที่จะทำให้กล้ามเนื้อทำงานหนัก นะครับ ต้องทำงานหนักแบบต่อเนื่อง แล้วก็บ่อยๆนะครับไม่ใช่ว่าเราจะไปออกกำลังกายเล่นเวทหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ครั้งเดียวต้องทำหลายครั้งนะครับ ต่อเนื่อง แล้วก็ให้ร่างกายเรามีเวลาพักผ่อนนะครับ นั่นก็คือคุณภาพในการนอน แล้วก็ต้องเว้นเวลานะครับ คือถ้าเกิดว่าเนี่ยเราออกกำลังกายหนักมาก แล้ววันต่อมาเราก็แบบออกกำลังกายอีกรอบนะครับ ร่างกายไม่มีเวลาพอนะครับ ที่จะไปฟื้นที่จะไปสร้างกล้ามเนื้อนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือทำให้กล้ามเนื้อทำงานหนัก พักผ่อน แล้วก็กินอาหารที่ดีนะครับ เดี๋ยวใกล้จะถึงบ้านผมแล้วครับ เดี๋ยวจะคุยกันเรื่องของ body weight และ weight training นะครับ ว่ามีผลอย่างไรบ้างต่อการสร้างกล้ามเนื้อนะครับ และการยิงธนูนะครับ แล้วก็จะสร้างเป้าด้วยครับ นี่แหละครับอยู่บ้านผมนี่คือแผ่นที่ผมซื้อจาก Archery Thai ครับ ผมมีอยู่ 2 แผ่น ผมก็จะตัดนะครับ เพราะว่าผมอยากจะมีประมาณ 3 แผ่นนะครับ ให้ลูกธนูไม่ทะลุนะครับ ก็จะต้องตัด หลังจากตัดเสร็จปุ๊บก็จะติดกันนะครับ แล้วก็มาใช้เป็นเป้าที่บ้านผมครับนี่เพื่อนผมนะครับเขาจะเป็นคนทำให้ครับ ถ้ามีปัญหาหรือว่าเรื่องของการใช้อุปกรณ์แบบนี้นะครับ ผมต้องเรียกคนนี้นะครับมาช่วยผมนะครับ ผู้เชี่ยวชาญ โอเค เพื่อนจะทำเป้าต่อนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปในบ้านจะอธิบายให้ฟังนะครับ เรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อ body weight weight training แล้วก็การยิงธนูครับ นี่คือ Home Gym ของผมครับ วันนี้จะพูดถึง 3 ปัจจัยที่สำคัญมากในการออกกำลังกายเพื่อสร้างกล้ามเนื้อครับหนึ่งก็คือ the all or nothing principle นี่ก็คือว่ากล้ามเนื้อของเราครับประกอบด้วย muscle cell ซึ่งมันจะเป็นเส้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 น ขณะที่มันกำลังออกแรงนะครับ มันก็จะสั้นลงนะฮะ ทีนี้ครับแต่ละเส้นจะออกแรงได้ 100%กับ 0%ไม่มีแบบว่าออกแรง 20% 10%ไม่มี ถ้าผมยกของเบาๆแบบนี้ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจำนวนเส้นที่กำลังออกแรงครับ น้อย แต่ละเส้นที่กำลังออกแรงอยู่ครับ มันออกแรง 100%แต่ว่าไม่เยอะเพราะว่ามันเบา ถ้าผมเพิ่มน้ำหนักเข้าไปนะครับ จำนวนเส้นที่กำลังออกแรงนะครับ ก็เพิ่มขึ้นเนื่องจากน้ำหนักที่หนักนะครับ เพราะฉะนั้น น้ำหนักที่เรายกมันต้องหนักพอ เพราะเราอยากจะให้ทุกเส้นออกแรงถ้าเป็นไปได้นะครับ ทุกเส้นออกแรงถึงจะทำให้เราสร้างขนาดของกล้ามเนื้อให้ใหญ่ขึ้นได้ อันที่ 2 ก็คือ rep range หรือว่าจำนวนครั้งที่เราจะออกแรงต่อ 1 เซตหรือว่า 1 ชุดนะครับ มันควรจะอยู่ที่ตั้งแต่ประมาณ 1 หรือ 3 ไปถึงประมาณ 20 นะครับ บางคนจะบอกว่าเนี่ย30 15 10คือแต่เรานี้นะครับ ถ้ามันจำนวนครั้งมันมากเกินไป มันจะไม่สร้างขนาดแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเนี่ยจำนวนครั้งมันน้อยเกินไป คือมันหนักเกินไป เราจะออกแรงได้ไม่นานพอครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องอยู่ใน rep range ประมาณ 3 ถึงประมาณ 20 นะครับ ถ้าเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือความแตกต่างข้อแรกนะครับของการเล่นเวทกับ body weight นะครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูครับ ท่าดึงข้อนะครับ ถ้าผมจับท่าดึงข้อแบบปกตินะครับ ผมก็จะเกร็งขึ้น ลง ขึ้น ลง แล้วผมต้องทำต่อเนื่อง 3 ถึง 15 ครั้งหรือ 20 ครั้งครับ ถึงจะสร้างขนาดของกล้ามเนื้อได้ ปัญหาคือหลายๆ คนไม่แข็งแรงพอที่จะดึงข้อได้ น้ำหนักตัวมันหนักเกินไปนะครับ เขาก็เลยจะมาที่ตัว lat pull down แล้วก็เลือกน้ำหนักที่เบากว่าตัวเองครับ นี่มันท่าเดียวกันเลยครับ ดึงลง ก็สังเกตได้นะครับว่าจริงๆแล้วมันคือท่าเดียวกัน ต่างกันที่ว่า weight training สะดวกตรงที่ว่าเราจะเลือกน้ำหนักที่พอดีกับตัวเราจำนวนครั้งที่เราจะยกไปนะครับ ตัว body weight นะครับมันลำบากเพราะว่ามันคือน้ำหนักตัว fix ไว้เราอาจจะหาแบบพวกสายยืดพวกอะไรที่จะมาช่วยแต่มันลำบาก weight training สะดวกกว่า ส่วนของข้อที่ 3 นะครับ มันก็ต่อมาจากข้อที่ 2 นั่นก็คือ volume นะครับ นั่นก็คือทั้งหมดที่เราออกแรงใน 1 สัปดาห์ เอาแบบง่ายๆนะครับใน 1 สัปดาห์ สมมุติว่าเนี่ยผมเล่น bicep curl หนักมาก ยกไป 15 ครั้งหนักมาก แล้วก็วางไป จบไม่ทำอะไรเลย ปล่อยเป็นเวลา 1 อาทิตย์ อันนี้ไม่เพียงพอนะครับ มันต้องมี volume ที่เพียงพอ มันต้องหลายเซตหลายครั้งมากกว่า 1 วันต่อสัปดาห์ เดี๋ยววันหลังจะทำวิดีโอเจาะลึกในเรื่องของ volume นะครับ แต่อยากจะให้เข้าใจไว้ก่อนครับว่าครั้งเดียวต่อสัปดาห์ไม่ได้ ทีนี้นะครับอยากให้จำไว้ด้วยครับว่า ถ้าผมยกไป 15 ครั้ง ไม่ใช่ว่า 15 ครั้งแล้วก็วางไป ผมเห็นบ่อยมากครับ คนที่สอนออนไลน์ 12 13 14 15 แล้วก็วางไป อ้าว คุณต่อได้สบายมากเลยครับ มันต้องแบบ 15 ครั้งโดยที่ต่อลำบากมากคือแบบ 13 14คือมันต้องหนักจริง ๆ นะครับ ไม่งั้นจำนวนครั้งที่คุณยกไปเนี่ยมันถูกแต่น้ำหนักมันผิด โอเคเพื่อนใกล้จะทำเสร็จแล้วครับเป้าเราจะคุยกันว่าเนี่ยนี่คือการเล่นเวทและจำเป็นต้องเล่นเวทหรือเปล่า ถ้าเราดูพวกกรรมกรนะครับเขาก็มีกล้ามที่ชัดมากดู lean มากๆ มันเปรียบเทียบกับการเล่น body weight มากกว่า คือ body weight กับ weight training มันเหมือนกันนะครับ แต่ว่า body weight มันถ้าเราแข็งแรงขึ้นเราไม่ได้เพิ่มน้ำหนัก เพราะตัวเองน่ะมัน fix น้ำหนักมัน fix ไว้ เราจะแค่เพิ่มจำนวนครั้งเข้าไป สมมติว่าเนี่ยผมวิดพื้น 20 ครั้ง มันอาจจะเพิ่มขนาดของกล้ามเนื้อขึ้นมาได้ ถ้าหมดแรงที่ประมาณ 20 ครั้งครับ แต่ถ้าผมแข็งแรงขึ้นก็จะเพิ่มจำนวนครั้งเข้าไป 25 50 100 ก็ไม่ได้สร้างขนาดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะสร้างขนาดในช่วงแรกนะครับ แต่หลังจากที่เราสร้างความแข็งแรงเข้าไป มันก็จะสบายในจำนวนครั้งนั้น หรือว่าเราจะเพิ่มจำนวนครั้งเข้าไป ที่มากเกินไปที่หรือว่ามันแต่ละครั้งที่เราออกแรงมันเบาเกินไปที่จะสร้างขนาดขึ้นมาได้ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน มัน 70 ปอนด์ครับ ช่วงแรก ๆ บางคนอาจจะรู้สึกว่าหนืดมาก ยิ่งทำยิงธนูเป็นเวลา1ชั่วโมงอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหกล้ามแผ่นหลังอ่ะมันออกกำลังกายหนัก แต่พอเราแข็งแรงขึ้น มันก็สบายและไม่ได้สร้างขนาด แต่ตัวนี้มันจะมีปัญหาตรงที่ว่า ถ้าสังเกตครับ ผมดึงปุ๊บมันก็จะไม่สมดุลนะครับ ซ้ายขวา มันจะไม่สมดุลนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขาต้องค่อยๆ ปล่อยไป เดี๋ยวก็พัง เพราะฉะนั้นถ้าเราดูพวก weight training ต่างๆ ข้อดีของมันก็คือ เราสามารถเพิ่มน้ำหนักตามความแข็งแรงของร่างกายได้ และมันจะทำให้ซ้ายขวาสมดุลครับ พวกกีฬาต่างๆ บางทีมันทำให้ซ้ายขวาไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นถึงจะสร้างขนาดของกล้ามเนื้อขึ้นมาได้ในระดับหนึ่ง ผมจะแนะนำให้เล่นเวทตลอดอยู่แล้วครับอ่ะโอเค เพื่อนทำเป้าเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวจะไปยิงลูกเดียวนะครับว่าเป้ามันเป็นยังไงครับ ใครอยากจะติดตามผมนะครับ กิจกรรมต่างๆ หรือว่าไปพวกยิงธนูนะครับ ก็ลองติดตามผมที่ Instagram ได้เลยนะครับ markabbott_official อ่ะไปข้างนอกกันดีกว่า Bullseye.